Welcome back สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอัคคารีวิวและวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาแรงมากจาก Suzuki นั่นก็คือ Suzuki Vitara 2026 รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับดีไซน์ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆ ให้ทันสมัยกว่าเดิมแบบรอบคันใครที่ชอบรถ SUV ขนาดกลางที่ขับง่ายคล่องตัวประหยัดน้ำมันและมีความหรูหราอยู่ไม่น้อยบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากวันนี้ผมจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในห้องโดยสารห้องคนขับไปจนถึงห้องนอนและห้องน้ำที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์สายท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งเล่าความรู้สึกในการใช้งานจริง ว่ารถคันนี้จะตอบโจทย์ชีวิตประจำวันหรือทริปเดินทางไกลได้ดีแค่ไหน เริ่มกันที่ภายนอกของ Suzuki Vitara 2026 รุ่นนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่ทันสมัยกว่าเดิม ไฟหน้าใหม่ดีไซน์เฉียบเป็นเลดเต็มระบบพร้อม daylight ที่ออกแบบให้มีความเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าโฉมใหม่ทรงกว้างที่ให้กลิ่นอายความสปอร์ตและความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าแอร์ละลายเส้นด้านข้างถูกปรับให้ดูมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยให้รถดูมั่นคงและเท่ขึ้นแบบชัดเจน เสาวิทยุแบบครีบฉลามพร้อมราวหลังคาก็ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับภาพรวมที่ดูหรูและสปอร์ตมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือบรรยากาศภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและกว้างขวางกว่าเดิม Suzuki Vitara 2026 ออกแบบห้องโดยสารให้รองรับความต้องการของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะนั่งหนังแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มและการ support ที่ดีขึ้น พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังจับถนัดมือ พร้อมระบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆ แบบครบครันหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังให้ความคมชัดสูงและตอบสนองรวดเร็ว หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบก็ถูกอัปเกรดให้ใช้งานง่ายและดูหรูขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารยังถูกเพิ่มวัสดุ soft touch ในหลายตำแหน่งทำให้สัมผัสโดยรวมดูดีขึ้นแบบรู้สึกได้ทันทีเมื่อใช้งานจริง ช่องวางของมีให้ครบตามสไตล์รถครอบครัว ทั้งช่องเก็บโทรศัพท์ที่วางแก้วน้ำ USB Type C หอลายจุดและยังรองรับการชาร์จไร้สายด้วย มาต่อที่ส่วนที่พิเศษสุดสำหรับหลายคน นั่นคือพื้นที่ ห้องนอน หรือส่วนที่แปลงหลังรถให้สามารถนอนได้ Suzuki Vitara 2026 รุ่นนี้มีการออกแบบพื้นที่ท้ายให้สามารถปรับเบาะหลังลงได้อย่างราบเรียบทำให้เกิดพื้นที่นอนที่สบายและกว้างขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกทริปค้างคืน หรือเดินทางไกลแบบไม่ต้องพึ่งโรงแรม เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับทำให้เลือกตำแหน่งนอนได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะนอนเหยียดตรงหรือนอนงอขาเล็กน้อยก็ยังสะดวก พื้นด้านล่างบุวัสดุซับแรงและมีความหนานุ่มทำให้ไม่รู้สึกปวดหลังเวลานอนในรถ ระบบไฟในห้องโดยสารด้านหลังก็มีให้ครบ ไฟเล็ดแบบนุ่มตาที่ให้ความสว่างพอดีโดยไม่รบกวนสายตาในตอนกลางคืน ช่องชาร์จ USB สำหรับผู้ที่ต้องการชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ต่างๆ ตอนนอนก็มีรองรับตามจุดที่ใช้งานสะดวก ไม่ต้องคอยเอื้อมไปถึงด้านหน้าให้ลำบาก เดินทางมาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะสงสัยว่ารถแบบนี้สามารถมี ห้องน้ำได้อย่างไรในกรณีของ Vitara 2026 ระบบห้องน้ำที่พูดถึงคือการจัดสรรพื้นที่เก็บของท้ายรถให้รองรับอุปกรณ์สำหรับใช้เป็นห้องน้ำพกพา เช่นชุดสุขภัณฑ์แบบเคลื่อนที่กล่องเก็บน้ำหรือพื้นที่สำหรับใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ให้ความเป็นส่วนตัว Suzuki Vitara 2026 รองรับการจัดเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างลงตัวเพราะมีพื้นที่ท้ายที่ค่อนข้างกว้าง และยังมีช่องเก็บของซ่อนอยู่ด้านล่างอีกหลายจุดทำให้เหมาะมากสำหรับสายแคมป์หรือผู้ที่ต้องการเดินทางแบบอิสระโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกจากภายนอกมากนัก เมื่อมาดูที่ห้องคนขับต้องบอกเลยว่า Suzuki Vitara 2026 ทำออกมาได้ดีขึ้นมากพวงมาลัยปรับได้หลายทิศทางเบาะคนขับสามารถปรับได้ละเอียด รวมถึงรองรับการปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปทำให้สามารถให้นั่งขับได้แบบพอดีตัวมากขึ้น หน้าจอดิจิทัลที่อยู่ด้านหน้าให้ข้อมูลชัดเจน ทั้งระยะทางน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองและระบบความปลอดภัยต่างๆ ตัวจอสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามสไตล์ของผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมดทัวร์หรือโหมดเรียบง่าย ตำแหน่งวางแขนทั้งด้านหน้าและด้านข้างทำออกมาได้ดี ช่วยให้การขับทางไกลสบายขึ้นการเก็บเสียงภายในก็ถูกอัปเกรดให้เงียบกว่าเดิมทำให้เวลาเดินทางไกลผู้ขับสามารถขับได้สบาย ไม่รู้สึกเหนื่อยง่ายระบบแอร์หลังแบบแยกโซนยังทำให้อุณหภูมิในรถกระจายได้ดีขึ้นทุกตำแหน่ง อีกหนึ่งจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่ที่ทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารรู้สึกโปร่ง โล่งและให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้ดีมาก ด้านความปลอดภัย Suzuki Vitara 2026 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่แบบครบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันที่ให้ความคมชัดสูงทำให้การจอดและการขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้นและนุ่มนวลกว่าเดิม การขับในเมืองทำได้คล่องตัวและการขับบนถนนขรุขระก็ยังคงให้ความสบายได้ดี โดยรวมแล้ว Suzuki Vitara 2026 เป็นรถที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยวแบบเดินทางไกล พื้นที่ภายในใช้งานได้จริงกว้างกว่าที่คิดห้องนอนรองรับการแปลงพื้นที่ได้ดี ห้องน้ำพกพาสำหรับสายเดินทางสามารถจัดสรรได้สะดวก ห้องขับขี่ตอบโจทย์ทั้งสบายและใช้งานง่าย เทคโนโลยีก็ครบและดีไซน์ภายนอกยังดูทันสมัยและโดดเด่นแบบที่หลายคนต้องชอบแน่นอน ถ้าใครกำลังมองหา SUV อเนกประสงค์ขนาดกลางที่ครบทุกด้าน ทั้งสวยใช้งานง่ายประหยัดและเดินทางไกลได้ดี Suzuki Vitara 2026 น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากดีมากสำหรับคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ